ครับผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์นะครับ วันนี้ก็มีสาระดีๆเกี่ยวกับ ทุเรียนนะครับภาคใต้ส่วนใหญ่แล้ว70%
เรามาดูนะครับ วิธีการตัดทุเรียนครับสไตล์สวนเปรดำรงศักดิ์นะครับ ตัดคนเดียว ไม่มีคนรับนะ
ทุเรียน 5 กิโล ทุเรียนแก่นะครับหนามปลายหนามแห้งนะครับปลายหนามแห้ง นะครับ
รอบภูมิภาควันนี้อยู่ที่จังหวัดชุมพรนะครับที่ชุมพรเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่มีการปลูกทุเรียนเยอะที่สุดนะครับแต่ว่าแอบได้ยินมาว่านอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีทุเรียนต้นละ 200,000 เลยทีเดียวนะครับได้ยินปุ๊บหูผึ่งเลยอยากจะมาหาคำตอบนะครับว่าทุเรียนต้นละ 200,000 เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงตอนนี้ผมมาถึงสวนแล้วนะครับ แค่ตรงนี้ก็แอบเห็นแล้วครับว่าต้นทุเรียนในรูปร่างหน้าตาแปลกๆเหมือนกันนะเขาบอกว่าทุเรียนต้นละ 200,000 อยู่ในนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปหากันว่าต้นไหนลักษณะเป็นยังไงแล้วทำไมต้นละ 200,000 นะครับตอนนี้อยู่ที่สวนทุเรียนของผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์ที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรครับ การเดินทางตามหาต้นทุเรียนต้นละ 200,000 ที่จังหวัดชุมพรนะครับตอนนี้มาถึงในสวนแล้วนะครับด้านหลังผมคือต้นทุเรียนต้นละ 200,000 แล้วก็ไม่ได้มีแค่ต้นเดียวด้วยในสวนนี้มีเยอะมากนะครับเป็นสวนของผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์นั่นเองนะครับอยู่กับผู้ใหญ่แล้วสวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมผู้ใหญ่ก่อนอื่นเลยมาถึงที่แล้วอยู่หน้าต้นทุเรียนต้นละ 200,000 แล้วถามผู้ใหญ่ก่อนว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าต้นละ 200,000 ครับผู้ใหญ่ครับ
ก็ ต้นหนึ่งได้เป็น1ตัน1ตัน แล้วก็ราคาค่อนข้างจะแพง
ครับผม
นะครับ ราคา200กว่าบาท220บาทนะฮะก็ตันนึงก็200,000อยู่แล้วนะครับ
ก็คือที่มา
ครับ ต้นละ 1ตัน
ครับผม
นับเป็นลูกประมาณ200กว่าลูก1ตัน
ก็จะได้ 200,000 พอดี
จะได้ 200,000ครับ
นะครับแสดงว่านอกจากราคาดีแล้วเนี่ยผลผลิตก็ต้องเยอะถึงจะมาเป็นทุเรียนต้นละ
ต้องเยอะ
200,000 ได้ใครจะมาเป็นทุเรียนเหมือนกันไม่ได้นะผู้ใหญ่นะ
ใช่ครับ <laughs> ครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ครับ ที่เขากล่าวขานกันมาเนี่ยแสดงว่าผู้ใหญ่ต้องมีเทคนิควิธีการที่จะทำให้ทุเรียนของเรานั้นได้ผลผลิตดีตรงนี้เราดูแลยังไงบ้างครับผู้ใหญ่ครับ
ก็การดูแลก็เสมอเหมือนกับทุเรียนทั่วไปแต่เทคนิคการที่ว่าทำไมถึงได้ต้น
ครับผม
ต้นเยอะน้ำหนักเยอะต้นละ1 ตันเนี่ย
ครับ
มันเกี่ยวกับหนึ่งการให้ผลผลิตดีเราต้นตอเราดีต้นพันธุ์เราดีอย่างนี้ครับก็ให้ผลผลิตได้แพงได้เยอะพอสมควร
ครับ
แล้วก็การทำนอกฤดูนะครับ
อืมนอกฤดูด้วย
ใช่ครับ
ครับผม ก็คือนอกจากที่จะได้เยอะแล้วนะครับไม่ได้แค่อยู่ในฤดูกาลนอกฤดูเราก็ยังสามารถขายทุเรียนได้
ได้ครับทำทั้งในฤดูและนอกฤดูแต่ส่วนใหญ่แล้วจะทำนอกฤดูทั้งหมดนะครับ
ครับผม
ผมทำทุเรียนตั้งแต่ปี 2539 ครั้งแรกนะครับปี
ครับ
2539 คือสมัยก่อนเนี่ยก่อนหน้านู้นทุเรียนโล 12 บาท 13 บาทนะ
ครับ
ในฤดูพอมาทำทุเรียนนอกฤดูเนี่ยมันทำให้ค่อนข้างราคาตั้ง 70-80 บาทครับ 70-80 บาทเลยก็มันเป็นแรงจูงใจให้มาทำทุเรียนนอกฤดู
อ๋อครับ
นะครับมันก็ ราคามันก็ทยอยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับณบัดนี้ครับทุเรียนก็แพงขึ้นมาตลอดนะครับ
อืมครับก็เป็นการ
มันแรงจูงใจ
ครับหาวิธีการที่จะสามารถสร้างรายได้จากทุเรียนได้มากขึ้น
ครับ
นะครับผู้ใหญ่ครับตอนนี้ทุเรียนก็ถือว่าเป็นผลไม้ราคาดีนะ
ครับ
เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
พื้นฐาน
นะครับแต่ว่าผู้ใหญ่ก็ยังหาช่องทางที่จะเพิ่มกำไรให้ได้มากขึ้น
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวหนึ่งวิธีการครับที่ผู้ใหญ่แอบกระซิบมาว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผลผลิตทุเรียนของผู้ใหญ่เยอะก็คือตั้งแต่การเพาะการเสียบยอดเลย
ดูแลเพาะเม็ดเสียบยอดจนถึงการดูแลแล้วก็ถึงเป็นลูกการเก็บเกี่ยวนะคือ
ครับ
เราดูแลคือสวนทุเรียนน่ะเหมือนกับเลี้ยงลูกครับเหมือนกับลูกเลยทิ้งไม่ได้นะทิ้งไม่ได้
ครับ อืม ครับ
เพราะทิ้งปัญหามันจะเกิดทั้งโรคทั้งแมลงทั้งหลายๆอย่าง ในสวนผมทั้งทุเรียนทั้งหมดเนี่ยไม่มีทุเรียนหมอนทองชำถุงที่ซื้อแบบมาซื้อนะครับ
ครับ
เป็นทุเรียนที่เพาะด้วยเมล็ดแล้วก็เสียบยอดทุกต้นครับ
ครับ อืม
ทุกต้นเลย
ครับ
ไม่มีที่ว่าซื้อมาปลูกนะ เสียบยอดเดี๋ยวไปดูนะครับดูอย่างต้นนี้ก็มองเห็นนะครับว่า
ครับ
มันจะข้างล่างมันจะเล็กกว่านิดนึงช่วงบนเนี่ยเวลาเสียบยอดนะ
อืม มันมีความแบบ
ใช่ครับ
โป่งขึ้นมานิดหนึ่ง
<laughs> โป่งขึ้นมานิดนึงทุกต้น
นะครับ
ต้นนี้ประมาณต้นนี้สามขานะนี่หนึ่งต้นเห็นไหมจังหวะที่เล็กๆเราเสริมขานะครับเราเสริมขาต้นเล็ก
อ๋อ ครับ
นี่ก็ต้นหนึ่งนะ3 ต้นนะครับ
ครับผม
แล้วพอเสริมขาติดทั้งเหลือต้นเดียวพอเหลือต้นเดียวแล้วก็เอายอดหมอนทองมาเสียบตรงนี้เห็นไหมครับ
อืม
เนี่ยมันจะตรงนี้มันจะเล็กกว่านิดนึงช่วงจังหวะที่เราเสียบ
อืม ครับ
นะครับแค่นี้เอง
อันนี้คือไซส์จัมโบ้แล้วเดี๋ยวไปดูไซส์มินิกันตอนผู้ใหญ่สาธิตการเสียบยอดให้ดู
<laughs> การเสียบยอดนะครับแล้วก็ดูต้นเล็กๆที่เสียบยอดแล้วคือการเสียบยอดเนี่ยจะต้องไว้กิ่งทุเรียนบ้าน
ครับ ครับ
ผมจะเก็บกิ่งไว้ทุเรียนบ้านไว้นะอย่างต้น ต้นนี้กิ่งทุเรียนบ้านนะครับเห็นไหม
โอเคครับ
คือข้อดีคือหนึ่งต้านทานโรคต้านทานลมได้ดีนะครับแข็งแรงหากินเก่ง
ครับผม ครับ อืม
นะครับหลายหากินหาหลายคนแต่กินคนเดียวนะเนี่ยขามัน3ขาอยู่ครับนี่ต้นนี้ต้นเนี่ย
ครับ
ทำให้ต้นเนี่ยเติบโตเร็วนะครับ
ทุเรียนต้นละตัน คือความสำเร็จอีกขั้นที่ผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่แค่ทุเรียนราคาดี แต่ยังมองหาช่องทางโอกาสทางการตลาด อย่างการปลูกทุเรียนนอกฤดูกาลที่ราคาดีกว่าครับ พร้อมใส่ใจดูแลด้วยองค์ความรู้ที่สะสมมาแล้วก็เติมสิ่งใหม่อยู่เสมอ ให้ทุกช่วงการเติบโตของทุเรียนนั้น สามารถแผ่กิ่งก้านกว้างขวางออกผลเป็นทุเรียนเต็มต้น ออกดอกรายได้หลัก 200,000 ต่อต้นให้ได้ชื่นใจ แต่ถึงแม้ว่าบางปีราคาทุเรียนอาจทำให้ไม่ถึง 200,000 บ้างนะครับ แต่ทุเรียนต้นละ 200,000 ก็สามารถเปรียบผลงานชิ้นโบแดงของผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์ไว้ได้อย่างชัดเจนเสมอครับ นอกเหนือจากบทบาทเกษตรกรในสวนของตัวเองแล้วนะครับ ผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์ยังเผื่อแผ่แบ่งปัน พร้อมพาชาวสวนคนชุมพรไปข้างหน้าด้วยกัน ทั้งทำงานพัฒนาการเกษตรในระดับจังหวัด เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 11 ตำบลบ้านนา เป็นประธานศูนย์เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรของอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร ขับเคลื่อนแปลงใหญ่ทุเรียนส่งเสริม GAP การจำหน่ายผลผลิตรูปแบบแปลงใหญ่ด้วยวิธีประมูลบนต้น เพิ่มช่องทางการตลาดด้วยการจำหน่ายทุเรียนออนไลน์แบบพรีเมียมชุมพร เป็นอุปนายกชาวสวนผลไม้จังหวัดชุมพร ร่วมขับเคลื่อนการแก้ปัญหาทุเรียนด้อยคุณภาพหรือทุเรียนอ่อน และก็ยังการันตีด้วยรางวัลเกษตรทำสวนดีเด่นระดับประเทศในปี 2563 อีกด้วยล่ะครับ จากทุเรียนต้นใหญ่ที่เป็นผลลัพธ์ของการเสียบยอดทุเรียนนะครับ ตอนนี้เราจะไปดูจุดเริ่มต้นกันนะครับ ผู้ใหญ่จะสาธิตให้เราดูถึง 2 ขนาด ตอนนี้ผู้ใหญ่ได้ยอดทุเรียนและก็ต้นทุเรียนที่จะนำมาเสียบยอดกันแล้วล่ะครับ ไปดูกันเลยครับ
ผมจะเสียบให้ดู2ต้นทั้งต้นเล็กและต้นใหญ่การเสียบครับอย่าให้เล็กกว่านี้ถ้าต้นเล็กกว่านี้
ครับ ครับ
ต้นล่างนี่มันจะโตไม่ทันเพราะหมอนทองนี่จะโตเร็วนะครับหมอนทองนี่จะโตเร็วมาก
ครับผม อ๋อ
ทุเรียนบ้านจะโตไม่ทันนะ
ครับ
ครับกรณีถ้าโตไม่ทันให้กรีดลำต้นเลยกรีดข้างล่างเนี่ยมันจะโตเท่ากันได้เดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูนะครับวันนี้ผมก็เอายอดมาแล้วนะครับเนี่ยนะ
อ๋อ นี่คือได้ยอดมาแล้ว
ยอดครับยอดการที่เอายอดเราไม่เอายอดอ่อนนะครับเวลาเสียบนะต้องเอายอดที่มันมีตาอย่างนี้พร้อมที่จะออกยอดใหม่ นะครับเราเอายอดมา
ครับ
เอาเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนนะครับตัดแค่นี้ เราจะตั้งไว้ก่อนแล้วตอนนี้ผมก็แกะต้นนะครับจะแกะต้นให้ดูเอาเข้ามันได้เลยนะครับมาซูมมาดูใกล้ๆเอาอย่างนี้ครับ กดอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้หน่อยนึงนิดเดียวนะครับกดนิดเดียว แล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ จับดึงขึ้นมาอย่างนี้เลยลอกง่ายนะครับ ปาดอย่างนี้นะครับ เอายาวไปเดี๋ยวผมเอาให้สั้นหน่อยเอาให้สั้นนิดนึง ปาดอย่างนี้ครับ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะจับตรงนี้เราจะจับ มีดก็ไม่ค่อยได้รับ แค่นี้ครับ นะแล้วก็ใส่ลงไปทางนี้นะครับ แต่ว่ามือพยายามอย่าจับที่แผล หรือว่าที่เราปาดไว้ แค่นี้นะครับดึงให้แน่นหน่อยนึงตรงนี้ดึงให้แน่นหน่อยนะครับดึงให้แน่นแล้วก็กดลงไปเรื่อยๆนะครับ กดลงไปแล้วก็ดึงเข้าไปนะครับกดอย่างนี้ ใครๆก็ทำได้ครับสูตรนี้นะครับทำง่ายมาก เสียบนะครับเวลาเสียบแล้วนะครับ ห้าม รดน้ำเยอะๆถ้าฝนตกธรรมชาติไม่เป็นไรห้ามใส่ปุ๋ยนะครับ ถ้าฝนตกก็ปล่อยธรรมชาติได้แต่ถ้าฝนแรงก็ประมาณสัก 6-7 วันก็ให้น้ำบ้างนะครับนิดหน่อยนะครับพอประมาณพออยู่ได้นะครับ เสร็จแล้วครับเรียบร้อย
ครับผมอันนี้คือทุเรียนเสียบยอดขั้นตอน
เสียบยอด
ไม่ยากเลย
ไม่ยาก
แป๊บเดียวเสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วครับแต่ว่าเราก็ต้องตัดนี้ครับตัดช่วยตัดกิ่งบ้างนะครับช่วยตัดอย่างนี้นะช่วยตัดอย่างนี้อันนี้ก็ปล่อยมัน
อ๋อครับ
เพราะว่าทำไมถึงต้องตัดเพราะเราไม่ให้อาหารเนี่ยวิ่งขึ้นไปข้างบนมากให้อาหารวิ่งมาเลี้ยงตรงนี้นะครับเราตัดท่ออาหารข้างบน พอ อาหารขึ้นมาก็จะได้มาเลี้ยงได้เต็มที่นะครับหรือว่าเราจะตัดยอดอย่างนี้ก็ได้ครับ
ครับ
ลดปัญหายอดนะครับไม่ให้ยอดอาหารขึ้นยอดมากให้มันเลี้ยงตรงนี้ได้
คุณผู้ชมครับหลังเสียบยอดเรียบร้อยแล้วจะใช้เวลาอีกประมาณ 25-30 วันก็จะสามารถถอดเทปกาวออกได้แล้วครับ นอกจากนี้ก่อนขั้นตอนการเสียบยอดที่ว่ามาเราต้องเตรียมการใส่ปุ๋ยรดน้ำต้นไม้มาล่วงหน้าแล้วอย่างน้อย 15-20 วันนะครับเพื่อให้ต้นมีความพร้อมมีความสมบูรณ์ซึ่งจะทำให้การเสียบยอดนั้นติดง่ายขึ้นด้วยครับ ผู้ใหญ่ครับมันจะมีอีกหนึ่งตัวช่วยในยุคปัจจุบันก็คือพวกเทคโนโลยีที่เกษตรกรสมัยใหม่เนี่ยก็ต้องหยิบมาใช้เพื่อที่จะช่วยผลผลิตดีขึ้นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ที่สวนของผู้ใหญ่ก็เหมือนกัน
ครับ
มีอะไรบ้างครับผู้ใหญ่
ก็คือผมมีการใช้ รดน้ำด้วยระบบมือถือครับอยู่ที่ไหนก็รดน้ำได้แล้วก็ในสวนก็ใช้โซลาร์เซลล์เกือบทุกแปลงนะครับใช้โซลาร์เซลล์
อ่า ครับผม ครับ
รดน้ำแล้วก็ใช้โซลาร์เซลล์สูบน้ำมันเป็นการประหยัดลดต้นทุนนะการผลิตนะครับ
ครับ ก็คือ พอเราเอาพวกนี้มาใช้อะมันช่วยได้อย่างเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมครับ
ได้ชัดครับ
ครับให้ผลลัพธ์เป็นอะไรบ้างครับผู้ใหญ่
ให้ผลลัพธ์กันหนึ่งให้ผลผลิตที่ดีนะครับก็หนึ่งลดกับแรงงานนะครับนี่คือชัดเจนนะครับ
ครับ อา
จากปกติแล้วเราจะจ้างคนงานนี่รดน้ำ
ครับ
เราไม่ต้องเราจะรดตอนไหนก็ได้กด
รถเอง
รดเองรดด้วยนี่
กดจากโทรศัพท์เลย
กดโทรศัพท์อยู่ที่ไหนก็รดได้นะอยู่ต่างประเทศผมก็ไปต่างประเทศก็รดน้ำพอเรารดปุ๊บต่างประเทศเนี่ยนะ
ครับผม ครับ
เรามองไม่เห็นเราก็มีกล้องดูจากต่างประเทศมาถึงน้ำเราเปิดแล้วน้ำหมุนเห็นน้ำออกหรือไม่อย่างเงี้ยครับมันต้อง
อา ครับผม
ดูอย่างนี้นะ
ครับ
ถ้าเราเปิดแล้วเรามองไม่เห็นเนี่ยบางครั้งมันอาจจะขัดข้องเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
ครับ อาครับ
เราต้องมีไม่ใช้กล้องนะในรอบสวนในสวนครับ
ครับผม นอกจากเทคโนโลยีอีกหนึ่งอย่างที่เดี๋ยวนี้เป็นช่องทางในการเผยแพร่ที่สำคัญก็คือสื่อ
ได้
Social Media
โซเชียลครับ
ผู้ใหญ่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีชื่อเสียงว่าโอ้โฮใช้ Social หลากหลายมากเพื่อที่จะให้ความรู้เรื่องทุเรียนหลายๆคนบอกว่ารู้จักผู้ใหญ่จากการเข้ามาดูคลิปทุเรียนเลย
ครับ ครับ
ตอนนี้ผู้ใหญ่ทำอะไรอยู่บ้างครับ
ก็มีทั้ง TikTok Facebook และก็ในกลุ่มนะครับไลน์กลุ่มนะครับมันเยอะมากครับผม
ครับผม ครบเลย
ครบทั่วประเทศเพราะผมเนี่ยจะอยู่ทุกจังหวัดที่มีทุเรียน
มียูทูบด้วย
YouTube ด้วย
ครับผู้ใหญ่มาเริ่มทำพวกสื่อ Social ได้ยังไงครับ
เพิ่งสัก2 ปี2 ปีปีกว่า
ครับ
ปีกว่าๆแล้วนะยังไม่ถึง2
ครับ
ปีเพราะเมื่อก่อนเนี่ย ผมทำ YouTube ให้เขานะครับ
ทำให้คนอื่น
ให้คนอื่นแต่พอเวลามีปัญหาเนี่ยคนอื่นตอบปัญหาไม่ได้
ไปถามเขา
ครับก็
<chuckles>
คือผมให้เขาไปเนี่ยจะมีเบอร์ผมแปะอยู่นะครับ
อา ครับ
จะมีเบอร์ผมแปะอยู่
ครับ
และเวลาเขาไปลงเนี่ยนะครับ ก็ไปเวลาเขาไปลง อย่างนี้ YouTube ก็ไปลงของคนอื่นใช่ไหมเวลาคนอื่นนี่เขาไม่เคยทำทุเรียนแต่เขาอยากได้
ครับ อา
YouTube ผมไป
ครับ
ประมาณสัก200ลิงก์ได้นะ
ครับ
เอาไปแล้วปัญหามันเกิดตอนหลังเนี่ย มีการโทรเข้ามาผู้ใหญ่ถามคอมเมนต์ทำไมไม่ตอบอะไรเงี้ยก็ผมบอกผมตอบไม่ได้ไม่ใช่เพราะว่าไม่ใช่YouTube ผมไม่ใช่ลิงก์ของผมใช่ไหมอันนี้ปัญหาเลยก็มาปรึกษากับท่านนายอำเภอนักรบนะแต่หลังนายอำเภอเมืองชุมพรเนี่ยนะครับว่าทำยังไงดีนายอำเภอบอกก็ตั้ง
ครับ
YouTube เองเลยนะครับ
อืม
สร้างเองเลยก็สร้างมาได้สักปีหนึ่งนะครับ
ครับยอดติดตามเป็นยังไงบ้างครับผู้ใหญ่
ปี ก็ในเฉพาะใน Facebook ผมใน2 ล้านแล้วนะ
โอ้
1,900,000 นิดกว่าๆจะถึง 2 ล้านแล้วนะ
ครับ ครับผม เขาชอบใช่ไหมครับมาฟังผู้ใหญ่เล่า
ชอบ คืออยู่กับทุเรียนครับผมจะไม่เอาเรื่องไร้สาระมาลงในนั้นทั้งหมดนะจะเรื่องกับทุเรียนทั้งหมดนะ
อา
ให้ความรู้ทั้ง หลายๆหลายๆอย่างนะครับ เป็นวิทยากร
ครับ
ทั่วประเทศอย่างเงี้ยผมก็ไปที่ไหนเขาก็เชิญผมก็ไปไม่ได้หยุดนะ
อืม ครับผม
เดือนละเป็น10 ครั้ง
โอเคใครอยากรู้ผู้ใหญ่บอกหน่อยครับว่าไปติดตามยูทูบเฟซบุ๊ก TikTok ชื่ออะไรบ้าง
TikTok YouTube ก็ สวนผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์ปริญญาชีวิตนะครับจะต้องปริญญาชีวิตถ้าผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์เนี่ยมันจะขึ้นของคนอื่นหมดนะแต่มันก็ใช้ได้นะมันก็ใช้ได้ทั้งหมดเพราะเป็นของผมแต่ถ้า
ครับ ครับ ส่วนผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์ปริญญาชีวิต
ปริญญาชีวิตคือท่านนายอำเภอนักรบ
อา ครับ
นะตั้งให้ผม
ครับผมแล้วก็เฟซบุ๊ก
Facebook ผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์
TikTok
TikTok ก็ผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์
เหมือนกัน
เหมือนกัน
เข้าไปดูได้เลยเทคนิคการดูแลทุเรียนเพียบ
ครับ ทุเรียน5กิโล ทุเรียนแก่นะครับหนามปลายหนามแห้งนะครับปลายหนามแห้ง นะครับขั้วบนเล็กกว่าขั้วล่าง ที่ระหว่างข้อต่อนี่นะครับ ผมผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์สินศักดิ์นะครับ วันนี้ เราจะมาดู ทุเรียนครับระหว่างต้นเล็กกับต้นใหญ่นะครับทำไมถึงโตไม่เท่ากันเพราะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สาระดีๆเกี่ยวกับทุเรียนนะครับช่อง YouTube หรือว่าเพจ สวนผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์นะครับ ปริญญาชีวิตนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามเดี๋ยวไปดูกันครับนะ มาสรุปนะครับว่าการดูทุเรียนอ่อนหรือทุเรียนแก่นะครับท่านที่บอกว่าดูไม่เป็นนะครับ จดบันทึกเลยครับนะการจดบันทึกจะใกล้เคียงครับที่จะผมจะเสียบให้ดู2ต้นทั้งต้นเล็กและต้นใหญ่การเสียบครับอย่าให้เล็กกว่านี้ถ้าต้นเล็กกว่านี้
ครับ ครับ
ต้นล่างนี่มันจะโตไม่ทันผมทำสูตรสำเร็จ1ต้น1ตันที่ได้รางวัลชนะเลิศนะครับ
ครับ
เมื่อปี63ก็ ใช้ต้นทุเรียนบ้านนะครับใช้ต้นทุเรียนบ้านแบบอย่างที่เมื่อกี้เสียบให้ดูนะครับเสียบยอดให้ดูนะครับแล้วก็การดูแลรักษาสม่ำเสมอ เราขาดไม่ได้นะครับเหมือนกับเลี้ยงลูกนะครับทำสวนทุเรียนนะครับต้องดูแลรักษาฉีดยาให้ปุ๋ยให้น้ำ ผลผลิตก็จะออกมาดีนะครับแต่ถ้าเราละทิ้งก็
ครับ
มันก็ไม่ได้นะครับ
อืม ตอนนี้เรายังอยู่กันในสวนของผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์นะครับไป
ครับ
ดูหลายๆอย่างในสวนมาแล้วนะครับผู้ใหญ่ช่วงนี้บรรยากาศก็กำลังดีมานั่งคุยเรื่องชีวิตผู้ใหญ่กันบ้างดีกว่านะครับผู้ใหญ่ครับ
ครับ <laughs> ครับ
เมื่อกี้ผู้ใหญ่บอกว่าเริ่มทำทุเรียนมาตั้งแต่ปี19
ใช่ครับ
แปลว่าตอนนี้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ก็ประมาณสัก 40กว่าปีนิดๆนะ
40แล้วนะ ครับผม40ปีที่อยู่มากับทุเรียนนะครับ
ครับ ครับ
เราได้เห็นทุเรียนหลายช่วงเวลา
ครับ
มาถึงปัจจุบันผู้ใหญ่มองทุเรียนเรื่องของรายได้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ทุเรียนเนี่ยครับเป็น ทำเงินทำรายได้ครับนะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างข้ามไปนิดนึงก็เข้าประเทศนะครับนะ
ครับ
ปีเป็นแสนล้านนะครับ
อืม
เป็นตอนนี้ GDP จังหวัดชุมพรนะครับ
ครับ
เหนือการท่องเที่ยวแล้วครับนะปกติแล้วการท่องเที่ยวเนี่ย
จะสูงกว่า
จะสูงกว่าแต่ตอนนี้ทุเรียนครับ
ครับ
สูงกว่าครับจังหวัดชุมพรภาคใต้แล้วเป็นผลไม้ตัวเดียวด้วยครับที่ทำเงินรายได้ให้กับประเทศเข้าสู่ประเทศครับ
ครับ
ปีละแสนกว่าล้านนะครับ
ครับผม
นี่คือ ผลไม้กับทุเรียนนะครับ
ครับผมแล้วสำหรับผู้ใหญ่ล่ะครับ รายได้ที่ได้จากทุเรียนที่เราได้มาจากทุเรียนเนี่ย จนถึงตอนนี้เนี่ย มากน้อยขนาดไหน
ก็พอสมควรนะครับรายได้ก็ได้พอสมควรได้ไปก็ซื้อที่ไปบ้างที่ทำครับในพัฒนาในสวนนะครับคือเราไม่หยุดยั้งนะครับ
อืม
เราก็ต้องพัฒนาในสวนไปเรื่อยๆนะครับ
ก็คือเหมือนต่อยอดเป็นสินทรัพย์อื่นๆเพิ่มขึ้นมา
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับขออนุญาตถามนิดหนึ่งครับผู้ใหญ่แต่ละปีเนี่ย เมื่อเทียบกับรายได้กับทุเรียนแล้วก็การนำมาใช้ในครอบครัวหรือว่าต่อยอดต่างๆเนี่ยถือว่า เป็นกำลังเงินที่โอเคไหมครับ
มากพอสมควรนะครับ
มากพอสมควรเลยนะครับ
คือผมเนี่ยจะไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับ
ครับ
จะไปบรรยายเดือนนึงเป็น10กว่าครั้งนะครับ20ครั้งต่อเดือนนะครับไม่ค่อยได้อยู่บ้านแต่
ครับอืม
ตอนนี้ผมก็พาลูกๆทั้งสองคนเข้ามาบริหารในแทนที่แทนผมนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นรายได้ที่ดีมากนะครับ
เตรียมพร้อมไหมครับ
เตรียมพร้อมนะฮะเพราะว่าผมก็
<chuckles> ครับ
ยัง60แล้วนะใกล้แล้วนะครับเราต้องมีการวางแผนนะครับ
อืม ครับ
ของชีวิตต้องให้ลูกเข้ามาทำแทนนะครับเพื่อรับช่วงต่อยอดอย่างนี้ครับนะ
อืม ครับผู้ใหญ่ครับเขาบอกว่าเวลาพูดถึงเลข60เนี่ยมันจะดูเหมือนอายุเยอะขึ้นนะครับเริ่มเขาจะเรียกว่าวัยเกษียณแล้ว
ไว้กับเดือนครับ
ถามอย่างแรกก่อนเลยผู้ใหญ่ตอนนี้เรี่ยวแรงกำลังยังดีไหมครับ
ก็ลดลงครับลดลงจริงๆนะครับจากเมื่อก่อนผมปีนต้นเองปีนวันมา5ต้น10ต้นได้สบายแต่นี้วันสัก 3ต้นรู้สึกว่า
อืม ครับ อืม
ม
มันเริ่มเปลี่ยนแปลังเนาะ
นเริ่มเปลี่ยนแปลงนะ
ยังไงก็หนีไม่พ้น
เพราะ สังขารครับสังขารหนีไม่พ้นครับนะ
ครับผมแล้วตอนนี้ผู้ใหญ่พอโอเคเรากำลังจะก้าวเข้าสู่60แล้วตอนนี้มีลูกๆเริ่มเข้ามาดูกิจการตอนนี้มีการวางแผนสำหรับสวนทุเรียนของเราเนี่ยยังไงบ้าง
ครับ ก็วางแผน1ทำยังไงให้ประหยัดแรงงานนะครับเพราะก็ได้วางแผนไว้มาทั้งหมดแล้วครับทำสิ่งไหนนะครับที่ให้ลดต้นทุนนะครับเพื่อ การอนาคตข้างหน้านะครับการลดต้นทุนนะครับทุกๆอย่างนะครับ
ครับ
ในสวน แล้ว ต่อไปข้างหน้านะครับเราก็จะได้ลดต้นทุนเยอะกว่านี้นะครับถ้าเรามีการวางแผนที่ดีนะครับเพื่อลดปัญหาเรื่องทั้งค่าปุ๋ยค่ายาค่าแรงงานตัวนี้หมดนะครับแพงทั้งหมดนะครับ
อืม
เลยก็มีการวางแผน
ครับ ผู้ใหญ่ครับแสดงว่าเนี่ยไม่ใช่แค่ให้สวนให้สวนทุเรียนลูกนะแต่ว่าให้ความรู้ไปด้วย
ใช่ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เลยนะครับ
ครับ
แล้วรายได้จากทุเรียนตลอดกว่า40ปี จนมาถึงตอนนี้เนี่ย ผู้ใหญ่ได้มีการ วางไหมครับว่าเงินแต่ละก้อนเนี่ย วางสำหรับอนาคตทั้ง ของครอบครัวแล้วก็ของผู้ใหญ่ในวัยที่กำลังจะเข้าสู่วัยเกษียณแบบนี้ครับ
ผมไม่มีครับ <laughs> ไม่มี
ไม่มีอยู่ไหน
อยู่แม่บ้าน <laughs>
อยู่กับแม่บ้าน อ่ะนั้นต้องแอบถามนิดนึงเพราะว่าผู้ใหญ่ก็น่าจะทราบอยู่ว่าแม่บ้านเนี่ยมีการจัดการเงินยังไงบ้างครับ
ก็จัดการไว้คือแบ่งสัดแบ่งส่วนไว้ทั้งหมดครับอันนี้การลงทุนอันนี้การเก็บไว้เพื่อว่าอนาคตอย่างนี้เราต้องมีการ
เออ ครับ
จัดการเตรียมความพร้อมเพราะเราก็สูงวัยแล้วนะครับ
ครับ อืม
จะต้องเพิ่มอีกนะตอนนี้มันมีที่มากพอสมควรแล้วแต่ก็เราคิดว่าถึงแม้จะทำไม่ได้แต่คิดวางแผนว่าต้องหาเพิ่มเพื่อให้ลูกประสานงานต่อยอดต่อนะครับเราไม่หยุดยั้งนะครับอย่าคิดว่าเรามีเท่านี้เราพอนะครับอนาคตอะไรมันไม่แน่นอน
ครับ อืม
ครับสำหรับ
อืม
ทำสวนทำชาวเกษตรนะครับ
ครับผม
เราต้องวางแผนนะ
อีกนิดนึงครับผู้ใหญ่ครับคุยกับแม่บ้านสำหรับชีวิตในวัยที่กำลังจะก้าวสู่60ขึ้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ย เราเรียกว่ารายได้ที่เราเก็บกันมาเนี่ยมันเห็นเป็นตัวเงินที่สามารถทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างหายห่วงในช่วงของวัยที่อายุมากขึ้นหรือยังครับ
ครับก็ภาคภูมิใจนะชีวิตจากที่ชีวิตผมเนี่ยลำบากยากจนนะครับอยากเรียนหนังสือไม่มีโอกาสได้เรียนผมจบป.3
ครับ อืม ครับ
ครึ่งนะ
อืม
แล้วก็ได้ไปป.4 นะ
ครับผม
คือไม่ได้จบอะไรนะครับความไม่ได้จบด็อกเตอร์ดอกวิชาการอะไรเงี้ยแต่เวลาผมไปไหนไปบรรยายคือผมให้ความรู้ได้นะจากประสบการณ์ที่ผมทำมาอยู่กับทุเรียนนะครับ
อา ครับ อืม
ผม ถามว่ายังไงผมถึงมีความรู้ก็งานมันสอนนะครับพี่นะงานมันสอนผมทำผิดปั๊บเนี่ยงานนี่สอนผมแล้วพวกนี้เราทำแล้วผิดแล้วไม่ได้ผลไม่เคยก็เอาความรู้อันนี้มาเผยแพร่มาให้ชาวบ้านให้พี่น้องชาวสวนทุเรียนนะครับ ได้ไปขยายไปต่อยอดแค่นั้นเองนะ
ครับ อืมและนี่คือการอยู่กับทุเรียน 40 กว่าปีที่เราสามารถมองเห็นดอกผลออกมานะครับเป็นบำนาญชีวิตที่จะดูแลผู้ใหญ่และก็ครอบครัวต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ
ครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูการตัดทุเรียนคนเดียวนะครับ
เดี๋ยวไปดูกัน
ตัดทุเรียนคนเดียวนะไม่ต้องใช้กระสอบรับนะครับ
นี่เป็นตัวอย่างนะครับ
เดี๋ยวเป็นตัวอย่างครับคือตัดคนเดียวขึ้นคนเดียวไม่ต้องมีการรับครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
<chuckles> ครับ ครับ ครับไปกัน ครับผม ผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์ยังมีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนอีกเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจอยากจะได้ข้อมูลดีๆลองเข้าไปหาข้อมูลกันได้นะครับผ่านหลากหลายช่องทางที่ได้แจ้งกันไปแล้วนะครับทั้ง Facebook YouTube TikTok หรือว่าใครอยากจะโทรศัพท์สอบถามผู้ใหญ่นะแนะนำเบอร์นี้เลยนะครับ 0954288945 หรือว่าจะเข้ามาหาผู้ใหญ่กันได้ถึงสวนเลยนะครับที่ตำบลบ้านนาอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับ จากผืนดิน 5 ไร่แรกเริ่มของผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์ได้ออกเดินทางมาพร้อมกับทุเรียนมามากกว่า 40 ปี ทุนชีวิตที่ลงไปด้วยเรี่ยวแรง ความรู้ความมุ่งมั่นและใจรัก ได้ออกดอกผลเป็นรายได้ที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง ได้เพิ่มพูนประสบการณ์สู่ปราชญ์เกษตรด้านทุเรียนอย่างปัจจุบัน แต่ทุเรียนจากวันนั้นจนถึงวันนี้ ไม่ใช่แค่ออกผลเพื่อปัจจุบันครับ แต่ยังได้หย่อนเมล็ดเพาะอนาคต ต่อยอดสินทรัพย์สู่ผืนดินที่ขยายกว่า 40 ไร่ของครอบครัว ทวีคูณผลิดอกออกผล เป็นบำนาญชีวิตที่จับต้องได้ ส่งต่อความมั่นคงสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน ความยั่งยืนจากผืนดิน กำไรที่เก็บกินไม่มีหมดสิ้น และบำนาญคุณภาพชีวิตดีๆ ที่มาจากต้นไม้อย่างทุเรียน ด้วยสองมือและกำลังของตน ผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์สินศักดิ์ เกษตรกรปราชญ์สวนทุเรียน จากทุเรียนแปลงใหญ่จังหวัดชุมพรครับ